แลบที่ สิบสี่ ข้อที่ หนึ่ง นะครับ อาจจะเป็นการสร้างลำดับตัวเลข Fibonacci นะครับ ลำดับตัวเลข Fibonacci นะครับ ถูกคิดค้นโดย เลโอนาร์โด Fibonacci นะครับ ซึ่งเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวอิตาลีนะครับ ซึ่งตัวลำดับ Fibonacci เนี่ยมีนิยามก็คือจำนวนเลขถัดไปเนี่ยนะจะมีค่าเท่ากับผลบวกของจำนวนสองจำนวนก่อนหน้านะครับ ซึ่งเราสามารถนิยามความสัมพันธ์ก็คือเลขตัวที่ n ก็จะมีค่าเท่ากับลำดับเลขตัวที่ n ลบหนึ่งบวกกับเลขตัวที่ n ลบสองนะครับ นั่นตัวอย่างก็คือสมมุติว่า f ศูนย์กับ f หนึ่งเนี่ยมีค่าเป็น หนึ่ง กับสองนั้น f ตัวถัดไปก็จะเป็น สาม ห้า แปด สิบสาม ไปเรื่อยๆนะครับนั้นในโจทย์ข้อนี้ก็คือถ้าเกิดเราให้เลขลำดับตัวที่ศูนย์กับลำดับตัวที่หนึ่งมา ก็ให้เราเขียนโปรแกรมในการหาเลขลำดับถัดไปอีก สิบ ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมในข้อนี้นะครับ เราจะทำการสร้าง array เพื่อเก็บค่าลำดับของตัวเลขไว้นะครับ โดยในข้อนี้มีเลขลำดับทั้งหมด สิบสอง ลำดับ ก็จะสร้าง array ทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ โดยเราจะทำการรับข้อมูลเลขลำดับตัวที่ศูนย์และตัวที่หนึ่งก่อนนะครับจากนั้นเราก็จะทำการสร้างฟังก์ชัน เพื่อที่คำนวณหาเลข Fibonacci นะครับ ก็คือสร้างฟังก์ชัน f ขึ้นมานะซึ่งจะมีการรับตัวแปรหนึ่งตัวคือลำดับตัวที่ n นะครับ n คือลำดับตัวเลข เราก็สามารถที่จะนิยามได้เลยนะครับ สมมุติว่าถ้า n ที่ส่งเข้ามาเนี่ยมีค่าเป็นศูนย์หรือหนึ่งเราก็สามารถที่จะ return ค่าได้เลยนะครับ เพราะว่าเราทราบค่าอยู่แล้วจากการ input นั้นถ้าเกิดว่า n น้อยกว่าหนึ่งเราก็ return f number n กลับไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลำดับเลขอื่นนะเราก็สามารถคำนวณได้นะครับ โดยใช้จากค่าความสัมพันธ์นะครับ ก็คือ f ตัวที่ n ก็จะมีค่าเท่ากับ fn ลบหนึ่งบวกกับ fn ลบสอง ซึ่งตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นการเขียนโปรแกรมแบบ recursive นะครับ ก็คือเป็นการเขียนฟังก์ชันที่มีการเรียกใช้ตนเองนะครับนั้นเราก็สามารถที่จะ return ผลลัพธ์ได้นะครับ ดังนั้นเมื่อเราได้ฟังก์ชัน f เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะลองเรียกใช้ดูนะครับ ลองอให้มันแสดงผล เอฟ สอง ดู เดี๋ยวจะลอง input ดูนะครับ ถ้าผมป้อน หนึ่ง กับสอง โปรแกรมก็จะได้ผลลัพธ์เป็น สาม นะครับ เดี๋ยวลองเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น เอฟ สาม นะครับ ก็ลองรันโปรแกรมดูก็จะได้เลข สาม กับ ห้า นะครับ คือหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สองบวกสามก็เป็น ห้า ถ้า input เป็น สิบ กับ สิบสาม ก็จะได้ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสามบวกสิบสาม ก็เป็น สามสิบหก เราจะเห็นว่าโปรแกรมทำงานได้อย่างถูกต้อง แต่ว่าฟังก์ชัน f ในตอนนี้มันจะถูกเรียกซ้ำหลายรอบนะครับ มากเกินไป ถึงแม้ว่ามันจะเคยถูกเรียกมาแล้วก็จะถูกเรียกซ้ำอีก ดังนั้นเราก็จะเขียนโปรแกรมเพิ่มนะครับ ถ้า fn เคยถูกเรียกให้ทำงานนะครับ ตัว f num ก็จะมีค่ามากกว่า ศูนย์ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะ return ค่า f num ตัวที่ n ได้เลยนะครับ ก็จะทำให้ฟังก์ชัน fn เนี่ยจะไม่ถูกเรียกซ้อนหลายๆรอบ เดี๋ยวจะลองรันโปรแกรมอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูว่าเมื่อเราแก้โปรแกรมแล้วผลลัพธ์จะได้ยังไง ก็เห็นว่าโปรแกรมก็ทำงานได้ดังเดิมนะครับ แต่ว่ามันก็จะทำงานได้เร็วขึ้น ครับหลังจากเสร็จแล้วเราก็จะเขียนโปรแกรมเพื่อจะวนลูปโดยใช้คำสั่ง for นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้ก็ให้นักศึกษาทำด้วยตนเองนะครับ